ครับมีนักข่าวต่างชาติอยู่หลายคนนะครับผมก็เลยอยากจะพูดเป็นภาษา
การที่ หลวงปู่แวะมาเยี่ยมเยียนแล้วก็พบปะพี่น้องเราที่นี่ถือเป็นเกียรติอย่างสูงและเราเชื่อว่า สิ่งที่เราจะได้ชัยชนะนั้นใกล้เข้ามานะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ หลวงปู่อีกครั้งหนึ่งที่แวะมาโปรดสัตว์อยู่ที่ธรรมศาสตร์แห่งนี้นะครับแล้วมหาลัยธรรมศาสตร์เราก็ ยืนยันว่าเราจะยืนอยู่เคียงข้างประชาชน เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณครับ
ครับพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ไทยแต่ทำไมเขามีหัวใจเป็นทาสคิดทำร้ายราชสกุลคิดทำร้ายราชวงศ์จักรีแล้วคิดอยากเป็นใหญ่ถามเขาว่าคุณคนไทยหรือเปล่า เนี่ยฉันแวะมาเนี่ยอยากจะเจอหน้าเขาว่าสัตว์ประเภทนี้มันเผ่าพันธุ์ไหนโคตรพ่อโคตรแม่มันชื่ออะไรทำไมถึงออกลูกมันได้เลวได้ขนาดนี้ เท่านั้นแหละขอบคุณมากขอบคุณทุกคนลูกเอาละเราจะเดินทางต่อลูกไปละขอบคุณ สิ พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเอาไว้ว่าทำใดเกิดแต่เหตุถ้าจะดับธรรมนั้นให้ดับได้
ขอเรียนเชิญเลยครับพี่น้องที่อยู่ในบริเวณนี้ครับที่จะร่วมลงชื่อสนับสนุนในสภาในสามสภานะครับ
Has been supporting these three councils to enhance the power of the farmers, to enhance the power of Thailand, to enhance.
คุกคานมาตลอดเราใช้รัฐธรรมนูญเปลืองมากและรัฐธรรมนูญก็ร่างโดยนักการเมืองไม่กี่คนนักวิชาการไม่กี่ท่านแต่คนทั้งชาติไม่มีสิทธิ์รับรู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณเขียนน่ะมันได้ประโยชน์อะไรกับคนใน แผ่นดินบ้างแต่ที่แน่ๆนักการเมืองได้ประโยชน์หมด แต่นักวิชาการก็ได้ประโยชน์แต่คนทั้งแผ่นดินเสียประโยชน์ต่อไปนี้เราจะไม่ยอมแล้วเราจะไม่ปล่อยให้คนไม่กี่คนเขียนกฎหมายเพื่อบังคับคนทั้งชาติแต่เราจะให้คนทั้งชาติเขียนกฎหมายเพื่อบังคับคนไม่กี่คนบนสภาหรือในสภาบ้างแล้ว ใช่ไม่ใช่พี่น้อง พอได้แล้วเลิกเสียทีแต่จะเป็นอย่างนี้ได้ก็ต่อเมื่อพี่น้องต้องช่วยกันลงชื่อสนับสนุนสามสภาเนี่ยสภาศีลธรรมคุณธรรมสภาชาวนาและเกษตรกรไทยและอาเชิญพิธีกรภาษาปากีส
So here is can't see many foreigners stay here, so we want to explain something to foreigners who want to understand what we are doing here. So
We are promoting these three councils because we are strongly believe that with these three councils, for example, the farmer council. เรามาที่นี่ทุกคนแตกต่างกันนะครับ แต่ว่า พวกเราทุกคน แต่ว่าพวกเราทุกคนมีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับพี่น้องคือพวกเรามีพ่อคนคนเดียวกันใช่ไหมครับพี่น้อง และพวกเราก็จะปกป้องพ่อของเราใช่ไหมครับและหนึ่งในวิธีที่ปกป้องคือการผลักดัน3สภานี้ให้เป็นจริงในเวลาที่เร็วที่สุดถูกไหมครับพี่น้อง ประชาชนถือออกมาเลยครับใครรู้สึกว่านักการเมืองโกงเรามาตลอดบ้างครับพี่น้อง ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะผลักดันสภาศีลธรรมให้เกิดขึ้นใครรู้สึกว่าใช้จ่ายซื้อน้ำมันแพงมาโดยตลอดบ้างครับพี่น้อง ถึงเวลาแล้วครับที่
แข็งแรงคนไทยแข็งแรงทุกคนในแผ่นดินมีชัยชนะพระเจ้าอยู่หัวมีความสุขนะทุกคนช่วยกันหน่อยจ้า
ครับพี่น้องเสียงที่พี่น้องได้ยินจบลงไปนี่เป็นเสียงของหลวงปู่พระพุทธอิสระนะครับได้นำพี่น้องมหาประชาชนนำพี่น้องจากแจ้งวัฒนะครับมาเชิญชวนพี่น้องนะครับเพื่อร่วมลงชื่อนะครับในการสนับสนุนสภาทั้งสามสภานั้นประกอบด้วยสภาชาวนาพี่น้องทั้งหลายครับพี่น้องชาวนานั้นถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติเป็นอาชีพแห่งบรรพบุรุษของเราตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราจนถึงปัจจุบันพี่น้องชาวนาเรายังติดหนี้ติดสินยังทุกข์ยากลำ
ขึ้นรถเลยอ้าวเชิญคุณธนิต อาจารย์ธนิตเดี๋ยวยินดีมากับเรานะครับ